สบายดีทุกคน สบายดีกันยามสวยๆเนาะ ซึ่งตอนนี้น้องลี่ก็ได้ต้มมี่ มี่เกาหลีสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อเนาะนี่ถุงหนึ่งกะถึกอยู่ สิบพันกีบเนาะ เป็นเงินบาทกะประมาณ สี่สิบบาทนี่แหละบ่รู้ว่าตอนนี้สิขึ้นละบ่เนาะ <laughs> ซึ่งมื้อนี้เนาะน้องลี่ก็จะมาทำคลิปเรียนพูดภาษาไทยนะคะ แล้วก็พร้อมกินมาม่าเผ็ดเกาหลี โตของไทยหั้นกะแซ่บเนาะ
<laughs>
เด้อ
พ่อผู้พิทัศน์พูดภาษาไทย <laughs> เอฟ ซี หัวขวดกันยอดว่าอันสิว่าภาษาไทยแล้วคลิปนี้จะว่าภาษาไทยทั้งหมดนะคะจะได้เว้าลาว
<laughs> อ้าวกะเว้าลาวก่อนเนาะ เว้าลาวก่อนจึงเว้าไทยจั่งซี้นะ ถ้าถ้าเว้าอันใดผิดกะขอโทษขออภัยนำเด้อทุกคน สิ่งที่เฮามักเว้าผิดก็คือซอช้างกับซอสิงบ่ซอซิงอิหยังประมาณนี้เนาะของไทยเราเนาะ ถ้าพูดผิดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะทุกคน <laughs>
<laughs> พูดไทยไม่แข็ง
เรียนพูด ใส่พริกลงไป ซอสบ่อันนี้ ซอสพริกนะคะ
ไปโรงเรียนก่อนนะคะ
แม่น้องปาน น้องปานไปโรงเรียนนะคะ อืม
เวลาแล้ว
ตอนนี้ก็ อ่า เที่ยง เออ ตอนเที่ยง <laughs> เออ
บ่ายโมง
บ่ายโมง ส่วนมากคนลาวพูดไทยไม่ค่อยชัด แต่ว่าอ่านออกและก็ฟังออกนะคะ และก็เขียนได้นิดนึงนะคะทุกคน บางทีก็อาจจะพูดไม่ชัดเท่า อ่า สาวเชียงตุงนะคะ อ่า อันนี้ก็คือกะกระเทียม กระเทียมเจียวนะคะ ขออนุญาตพูดเป็นภาษาลาว ภาษาลาวเรียกกระเทียมเจียวก็คือกระเทียมแล้วก็เอาไปเจียวใส่น้ำมันร้อนๆ แล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ไม่รู้ว่าภาษาไทยเรียกอะไร ขอเรียกกระเทียมเจียวเป็นภาษาภาษาลาวแล้วกันนะคะ อันนี้ก็คือ น้องลีชอบใส่เพราะว่ามันจะช่วยเบาความเผ็ดของมาม่าเกาหลีลงได้นะคะ ใครไม่เคยใส่ก็ลองดูนะคะ แล้วก็มีไข่หนึ่งหน่วยหนึ่งลูกนะคะ ไม่รู้พูดถูกหรือเปล่า โอเค แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะ ถ้าไม่ใส่ก็อร่อย แต่ก็อยากใส่ ใส่นี่เพิ่มแบบให้อร่อยได้เยอะเลย สำหรับคนที่ชอบกินหวานนะคะ ถ้าพูดอะไรผิดก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ เพราะว่าน้องลี่ก็ไม่ได้เรียน แต่ก็อยากพูดที่พูดได้เพราะว่า เพราะว่าดูทีวี ดูทีวี ดูละครไทยแทบทุกวันนะคะ ซึ่งทุกวันนี้น้องลี่ก็ชอบดูละคร ไม่รู้ว่าเรียกละคร เออ ดูซีรีส์นะคะ ซีรีส์ไทยเรื่องหนึ่งก็คือชื่อว่า เอฟ โฟร์ Thailand นะคะ เป็นหนังเกี่ยวกับเรื่องวัยรุ่นนะคะทุกคน แบบวัยรุ่นสมัยใหม่แล้วก็เกี่ยวกับการลงทุนธุรกิจอะไรหลายๆอย่างนะคะ เอฟ ซี ก็ถ้าอยากดูก็สามารถดูได้ที่ YouTube ได้เลยนะคะทุกคน พิมพ์คำว่า เอฟ โฟร์ Thailand ก็จะมาเลยนะคะ อาทิตย์ อ่า ออกทุกๆอาทิตย์นะคะ อาทิตย์หนึ่งจะปล่อยแค่ อี พี เดียวนะคะ ตอนนี้ก็ถ้านับตั้งแต่แรกมาก็ตอนนี้ถึง อี พี เก้า แล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะถึง อี พี ไหนถึงจะจบนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคน อู้ หน้าตาอร่อยมากเลย น่าอร่อยมากเลยนะคะทุกคน อืม อืม อร่อยมาก อันนี้ก็คืออยู่ลาวนี่ของปลอมเยอะมากสำหรับมาม่าเกาหลี แต่ก็อยู่ลองซานนี่ก็มีเยอะนะคะ แต่ว่าน้องลีเจอร้านร้านหนึ่งที่เป็นของแท้ไม่ขิว แล้วก็เส้นก็จะนุ่มๆแบบนี้นะคะ แบบของปลอมก็เยอะ เอฟ ซี คอมเมนต์ว่า อ่า ของปลอมเป็นแบบไหน ของปลอมมันก็จะถุงแข็งๆ ไม่นุ่ม แบบถุงไม่อ่อนเหมือนของจริงนะคะ ไม่เหมือนต้นฉบับ แล้วก็ อ่า คิว อ่า ซอสตัวนี้ก็จะแบบกลิ่นฉุนๆแบบไม่อร่อยนะคะทุกคน อันถ้าเป็นของจริงนี่ก็คืออร่อยมากเลย ถึงจะเผ็ดนิดนึงแต่ก็อร่อยนะคะ สำหรับส่วนตัวน้องหลีเองชอบสีดำ ส่วนสีแดงมันเผ็ดเกินไปนะคะ นี่ อืม ส่วนตัวแล้วชอบกินสีดำ แล้วก็กินเกือบทุกวันด้วยนะคะทุกคน แต่ว่าราคาค่อนข้างสูงนิดนึง ตอนนี้เรทเงินบาทอยู่ลาวแพงมากทุกคน แบบแพงมากๆเลยค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพัน บาท เงิน อ่า ไปแลกเป็นเงินลาวอยู่ที่ สามแสนหกสิบพัน กีบแล้วนะคะ โอ้โห เดี๋ยววันหน้าน้องลีจะทำคลิปไปใช้เงินบาทซื้อของอยู่ที่ลาวนะคะ อยู่ที่ลองซาน แต่ตอนนี้ติดที่ไม่มีเงินบาท เดี๋ยวรออีกก่อนนะคะทุกคน ไว้น้องลีมีเงินบาทแล้วค่อยน้องลีจะไปทำคลิปให้ดูนะคะ ว่าแม่ค้าเขาจะพูดยังไงเกี่ยวกับเงินบาท แบบในตอนที่เงินบาทแข็งค่ามากๆแบบนี้ค่าครองชีพแพงมากอยู่ลาวอะ โฟกัสที่ตะเกียบ เรียกตะเกียบใช่ไหมอันนี้ อยู่ลาวเรียกไม่ถูกนะคะ เพราะว่ามีสองอันนี่ ครั้งแรกที่กิน ถามว่าเผ็ดไหม ก็เผ็ดนะคะ แรกๆก็ไม่ชอบ แต่หลังๆนี่ โอ้โห กินแทบทุกวันนะคะนี่ อร่อยมากทุกคน อืม ใส่อันนี้คือแบบเพิ่มความอร่อยได้เยอะมากๆเลยทุกคน แล้วก็อันนี้ด้วย แล้วก็น้ำตาลด้วย เพิ่มความอร่อยได้เยอะเลย ไม่เชื่อลองดูนะคะ ถ้าใครชอบกินมาม่าเผ็ดแบบนี้ มาม่าเผ็ดของไทยมาม่าโอเค ก็อร่อย แต่ว่า อยู่ล้องซานนี่ก็มีขายแต่นานๆทีจะมีขายนะคะ ไม่แบบไม่แม่ค้าสาวขายไม่ค่อยเอามา ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ว่าชอบชอบสีดำมาม่าโอเค อืม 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 ปวดฟัน ตอนแรกก็ว่าจะชวนน้องปานมาพูดไทย พูดภาษาไทย ให้ เอฟ ซี ฟัง แต่ว่า วันที่น้องปานมาจะถ่ายคลิปด้วย คือฝนตกทั้งวันเลย แล้วก็เลยทำให้ไม่ได้ถ่ายคลิป แล้วก็วันที่ฝนไม่ตก น้องปานก็ไปโรงเรียนนะคะ แล้วก็เลยว่าได้มาทำคนเดียว อืม คำสุดท้าย เอ้ย ไม่ใช่ อีกนิดนึง น้องลีเป็นคนที่ ชอบกินเส้นมากๆ วันหนึ่ง ให้กินแค่เส้นก็ได้ แค่นี้ก็อิ่มแล้วนะคะทุกคน อืม อร่อยมาก อืม หมดแล้ว ก็ <coughs> ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากๆนะคะ ไม่มีอะไรมาก แค่มาทำคลิป พูดไทยให้ เอฟ ซี ฟังนะคะ และก็ทานมาม่าเผ็ดนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็หมดแล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวไว้วันหน้าน้องลีจะมา อ่า พูดไทยให้ เอฟ ซี ฟังใหม่นะคะ ถ้ามีอะไรติชมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้น้องลีก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องลีด้วยนะคะ ก็คือ ถ้ามีอะไรพูดอะไรผิดก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ด้วยนะคะ บางท่านก็บางทีก็อาจจะไม่ถูกหูบางท่านนะคะ แต่ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าน้องลีก็ยังพูดไม่เก่งแล้วก็เรียนพูดนะคะ เรียนจากการฟังเพลง ฟังเพลงก็คือฟังทุกวัน แล้วก็ดูทีวี ดูละครไทย ดูซีรีส์ไทยนะคะ แล้วก็ ฝึกพูดกับพี่ๆ เอฟ ซี ที่มาคอมเมนต์ แล้วก็ทักหานะคะ น้องลีก็ขอบคุณมากๆนะคะ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้น้องลีก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย